ทำยังไงได้ครับพี่น้อง ปีนี้มันต้องทำอย่างเงี้ย ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ปีที่แล้วปั่นแห้ง แต่ปีนี้ต้องหว่านข้าวอยู่บนดินแล้วปีนี้ ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้หว่านแล้วครับ เมื่อวานนี้แห้ง เมื่อคืนนี้ตกมาครับอย่างหนักเลย สุดท้ายก็ต้องหว่านกันอย่างนี้เลย รถไถปั่นเลย แต่อยู่ข้างล่างอีกแปลงหนึ่งไม่รู้จะทำยังไง น้ำเต็มหมด ปล่อยทิ้งเอาไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ปีนี้แย่มาก มาเร็วเกิน ตกทุกวันนะครับ อำเภอศรีรัตน์ ตกทุกวัน เราจะให้มันยุบได้ยังไงครับ ดูคลองสาธารณะข้างๆ อ่ะ มันอยู่สูงกว่าที่นาผมอีก น้ำอ่ะ โอ้ แย่ครับ ปีนี้ลองแผนใหม่ หว่านบนดินดู โอเคครับ